สวัสดีครับ เอ่อพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้ก็มาชมสวน อ่าทุเรียนกันนะครับเห็นบ่ทุเรียนอยู่ อำเภอกันทรลักษ์ นะครับ เห็นบ่สวนทุเรียนภูเขาไฟของแท้เลยพี่น้อง นี่โอ้ยเป็นตาเออออนซอนของเพิ่น เห็นบ่สวนเพิ่น เอออยู่เขตตำบลภูเงินนะครับ อยู่ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ นี่โอ้ยเป็นตาออนซอน เบิ่งพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ นี่ก็ทุเรียนภูเขาไฟ อ่าของแท้เลยนะครับเห็นบ่โอ้ย ตาออนซอนของเพิ่น อือเห็นบ่พี่น้อง ตาออนซอนของเพิ่นเดะนี่เห็นบ่ทุเรียนของแท้เลย พู้นแม่กับ แม่ป้าก็มานำเนาะครับ นี่มาเบิ่งสวน เอ่อทุเรียนของแท้ เออทางบ้านห้วยใหม่เพิ่นมาแต่กรุงเทพเพิ่นก็พามา ชมสวนทุเรียนเออนะครับ บรรยากาศ เออของสวนทุเรียน งามงาม นี่หน่วยสุกเต็มที่นะครับ โอ้ยจั่งแม่นงามคัก อืม บรรยากาศอยู่ในสวน เออดินเพิ่นก็ดี ดินแดง เออเนาะครับปลูกทุเรียนงามงาม บรรยากาศ เอออยู่ในสวนในหยังจั่งซี้โอ้ยบรรยากาศดี เออนะครับ มื้อนี้ก็ แดดออก เอออากาศก็แจ่มใสนะครับ เนาะ สวนเพิ่นก็กว้าง นะครับ อยู่ที่หมู่บ้านซำตาลม เอออำเภอกันทรลักษ์นะครับ เขตตำบลภูเงิน ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกันสุผู้สุคนนะครับ อ่ะผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ